หลังจากที่พี่หนุ่มพี่แท่งตะลุยผ่านท้องไร่ท้องนาพาเรามาเที่ยวที่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมแห่งนี้และได้ฟังประวัติของวัดกันไปแล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความงดงามอลังการกันต่อก็คือวิหารทองคำ ภายในประดิษฐานพระพุทธปางต่างๆและที่เป็นไฮไลท์ภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือรูปหล่อหลวงปู่หลิวขี่พญาเต่าเรือนองค์ใหญ่จะยิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหนอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับงั้นเราไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวิหารทองคำ
ครับผม
นะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเสียนแท่งฮะ
ฮะ
ผักบุ้งเต็มเลย
อ่ะ
อันนี้นำมาแก้บนเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วส่วนหนึ่งก็ไปให้พญาเอ้ยให้ให้เต่าที่ที่มีสระ
ให้เต่า ที่วัด
ครับผม
ที่วัดนี้ก็จะมีเต่าที่เราเลี้ยงไว้
ครับ
นะชาวบ้านที่เรียกว่ามาขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จก็จะนำมาถวาย
ครับ
บางทีทางวัดก็แจกจ่ายให้ประชาชนไปทำกับข้าวทานบ้าง
ครับครับ
อืมจริงหรือเปล่าเนี่ยพูดเนี่ย
จริงครับจริงครับเรื่องเรื่องจริง
เอา
อ่า
เรื่องจริงครับ
ขอบขอบคุณครับพี่ยืนยันหน่อยอันนี้เขาจะพูดไปเรื่อยเลยไม่รู้จริง
อ้าวเซียนแท่งมาด้วยกันแท้ๆทำไมอยู่ๆไม่เชื่อเซียนหนุ่มขึ้นมาซะงั้นล่ะครับผมผักบุ้งเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาไปส่งตลาดไทยเอ้ยไม่ใช่เออเอามาถวายพญาเต่าเรือนจริงๆเหลือก็แบ่งๆกันกินเนี่ยล่ะครับ คนมาถวายอิ่มใจคนใกล้วัดก็อิ่มท้องเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เราจะเดินเข้ามาแล้วมาขอได้เลยเหรอ
นี่ นี่ก็ทานจนพี่สุรชาติจะเป็น
ได้ครับได้
จะเป็นผักบุ้งอยู่
จริงเหรอพี่
ได้จริงได้
แล้วเนี่ย คนที่วัดเนี่ยทานจนหน้าจะเป็นผักบุ้งอยู่แล้ว ดูสิ
มีแต่ผักบุ้ง
โถเซียนหนุ่มก็อำพี่สุรชาติสไปไม่ถูกเลยนะครับผมใครจะไปกินแต่ผักบุ้งทุกวันล่ะครับพี่คนนะครับไม่ใช่เต่า
หมูหมูไม่มี
ก็มี
แข็งแรงมาก
เลย
หมู
วิตามินบีสิบสองเยอะ
หมูซื้อเองหมู
หมูไม่มาเลยมีแต่ผักบุ้ง
มาก
คุยเรื่องหลวงปู่ก่อนไหม
ก็ข้างใน
เหรอ
หน้าหลวงปู่เลย
ข้างในคนเยอะเดี๋ยวเสียงดังไงเราคุยเรื่องหลวงปู่ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปไหว้
ครับ
คุณผู้ชมครับหลวงปู่หลิวปันนโกมีนามเดิมว่าหลิวแซ่ตั้งเกิดในวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด อยู่ที่หมู่บ้านหนองอ้ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เมื่อเติบใหญ่นอกจากท่านจะช่วยทำไร่ทำนาแล้วยังมีความขยันเรียนรู้วิชาช่างจากพ่ออีกด้วยจึงมีความชำนาญทางช่างเป็นเลิศ แต่แล้วชะตาชีวิตของท่านก็หักเหให้ต้องทิ้งบ้านเกิดเข้าป่าไปเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงอยู่ถึงสามปี จนกระทั่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ตัดสินใจละทางโลกหนีความวุ่นวายเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอุปสมบทณพัทธสีมาพระอุโบสถวัดโบสถ์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีได้รับฉายาว่าปันนโก จากนั้นกลับไปจำพรรษาที่วัดหนองอ้อและเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับนิมนต์ไปช่วยบูรณะวัดสนามแย้ จังหวัดกาญจนบุรี จนวัดเจริญรุ่งเรือง โดยในช่วงนั้นท่านได้เก็บสะสมเงินจากการบริจาคของญาติโยมไปสร้างวัดไร่แตงทองที่อำเภอกำแพงแสน ก่อนที่จะย้ายมาจำพรรษาและพัฒนาจนเป็นวัดไร่แตงทองจนใหญ่โตมีชื่อเสียง ต่อมาหลวงปู่หลิวท่านได้กลับมาจำพรรษาณวัดหนองอ้ออีกครั้ง ก่อนหลวงปู่หลิวจะเริ่มอาพาธด้วยโรคชราและด้วยวัฏจักรแห่งชีวิตท่านได้ละสังขารในวันที่ สี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยอายุ เก้าสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษา พระใบดีกาสายชน อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง และคณะศิษย์จึงได้จัดสร้างรูปเหมือนหลวงปู่หลิว นั่งประทับพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่ผู้คนเลื่อมใสศรัทธาต่างมากราบไหว้ขอพร คุณผู้ชมท่านใดอยากมาเที่ยวชมและกราบไหว้ขอพร ก็เชิญได้ทุกวันเลยนะครับ
เล่าเรื่องหลวงปู่เนี่ยปาฏิหาริย์
ครับ
อืม
ประสบการณ์ต่างๆชาวบ้านหรือว่าญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเจอกันน่ะ
ครับ
มันมีผู้ใหญ่
ครับ
แถวทางเมืองกาญ
ครับ
ก็โดนโดนลอบยิง
ครับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เข้าครับไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อืม
อืม
ห้อย รับรองวันนี้ปลอดภัย
ครับ
นะครับจริงๆเนี่ย
และใน ในในแง่มุมอื่นๆนะพี่
เออ ฮะ
ถ้าเป็นเรื่องของ
เมตตา
ค้าขาย
เออ
เมตตาค้าขาย
ค้าขาย
ชาวมาเลเซียที่ประเทศมาเลเซียเข้ามา
ครับ
โอ
ครับ
้
เข้ามานะผมก็อยู่ด้านบนวัตถุมงคลก็มาถามผมว่า
ครับ
ครับ
ต้องการอะไรเป็นอะไรแบบวาดรูปเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
อืม
เป็นยันครับยันค้าขายของหลวงปู่หลิว
อ่า อยากได้ยันหลวงปู่หลิว
อ่าทีนี้ท่านก็มาเอาไปก่อนแล้ว
ฮะอืม
ครับ ครับ
เป็นหนี้เขา อ่าก็พอสมควรอยู่
ครับ
เท่าไหร่กี่ล้าน
ก็ไปค้าขายเชื่อไหมเขาบอกเขาหลุดหนี้แล้วเขาก็พาพวกเขามา
ประสบการณ์กับตัวเองมีไหมฮะ ของพี่สุรชาติเอง
ประสบการณ์ ผมไปฟันไม้ในป่ามีดก็วิ่งเข้ามาหาหน้าแข้งผมอ่ะ
อืม
อ๋อพลาด ฟันพลาด
อ่าฟันพลาด
คือขาดทั้งไม้แล้วมันมาหาเราด้วยอ๋อ
มาหาเราเลย ทีนี้กลายเป็นว่ามันไม่ถึงหน้าแข้งเราละ
ฮะ
คือบิดออก ผมก็เลยคุกเข่าก้มกราบไปสามทีก็มีมีเชือกคาดเอวอยู่
อืม ฮะ
ของท่านอ่ะมีเชือกคาดเอวมีมีตะกรุดด้วยครับ
ตะกรุด มีตะกรุดท่านอยู่
มีตะกรุดด้วย
อุ้ยแสดงว่าหลวงปู่หลิวนี่นอกจากด้านเมตตาด้านค้าขายนะ
ครับ
อย่างเรื่องความแคล้วคลาด
ครับ
เรื่องความปลอดภัยก็ได้ด้วยนะ
ครับ ครับ
นี่คือวิหารทองคำใช้สีทองคำเป็นหลัก
ครับ
ครับ
ในการสร้างวิหารแห่งนี้
ครับเชิญเลยครับ
ไปครับไปดูด้านใน
และที่เรากำลังจะพาเข้าไปด้านในนั้น ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของวัดไร่แตงทองเลยล่ะครับ ด้านในจะยิ่งใหญ่แค่ไหน เราไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมที่รักจ๋า ตื่นเต้นเลย
โอ้ โห
โอ้สวยงาม นะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราให้พี่สุรชาติเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของวิหารแห่งนี้
วิหารทองคำหลวงปู่หลิว
ครับ
ฮะ
สร้างเมื่อปีประมาณปี
สร้างขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ สร้างแล้วเสร็จก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ครับ
ก็สร้างโดยพระอาจารย์สายชนนะครับ
ท่านนี้
หรือพระ
นะครับ
ครูปฐมจินดากรนะครับ
ครับ อดีตเจ้าวาด
เจ้า
ครับอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง
ต่อจากหลวงปู่หลิว
ต่อจากหลวงปู่หลิวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลิวครับที่สร้างนะครับ
โอ้โหรูปปั้นใหญ่โตนะเป็นรูปหล่อนะฮะหลวงปู่หลิว
ครับ
เรียกว่าขี่พญาเต่าเรือน
ครับ
นะใหญ่โตมากเห็นบอกว่ามีเรื่องราวตำนาน
ครับ
ตอนที่นำเข้ามาใน
ครับ
วิหารแห่งนี้
ตอนที่ยกเข้ามาเนี่ยครับ
ครับ
ที่จะมาเอาไว้ที่ฐานเนี่ยครับ
ครับ
ยกแล้วเผอิญว่าเท้าพญาเต่าเรือนเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ฐานโดยตรง จะให้อยู่โดยตรงแต่แต่ก็ไม่อยู่แต่ว่ายกยังไงก็ไม่ขึ้น
อืม อืม
ก็เลยตกลงว่าเอาไว้อย่างเงี้ย ก็เลยตั้งไว้แบบนี้ผลสุดท้ายก็เลยเป็นกุศโลบาย เมื่อท่านลูกศิษย์ท่านมาก็มากราบไหว้เสร็จก็เอาศีรษะให้หลวงปู่เหยียบที่เท้าที่ว่าเนี่ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาครับเป็นที่มา
อ๋อ เท้าซ้ายท่านผู้ชมเท้าซ้ายฝั่ง
ทุกคนที่มาก็เลยทำอย่างนั้น
ครับ
นี้นะฮะ
ครับพอเหยียบ
ส่วนใหญ่แล้วมาขอเรื่องอะไรฮะ
ก็ขอโชคลาภแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอพรหลวงปู่หลิวนี่ก็ให้หลวงปู่เหยียบศีรษะขอพรเสร็จก็ไปลอดท้องเต่าก็ท้องเต่าอีกสามรอบก็ ให้หมดทุกข์หมดโศก
คุณผู้ชมครับ ที่วัดไร่แตงทองแห่งนี้ ผู้เลื่อมใสศรัทธาต่างหลั่งไหลกันมากราบสักการะขอพร ปิดทอง หลวงปู่หลิวองค์ใหญ่ เดินลอดใต้ตัวพญาเต่าเรือน และที่สำคัญ พี่สุรชาติบอกเอาไว้ว่า ให้เอาศีรษะแตะที่เท้าพญาเต่าเรือนเป็นเคล็ดลับ ด้วยความเชื่อว่าจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีอายุยืนยาวนั่นเอง และสถานที่ต่อไปเราจะเดินจากวิหารทองคำเพียงนิดเดียว ก็จะพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอีกสถานที่หนึ่ง ที่หลวงปู่หลิวท่านสร้างไว้ ว่าแล้วเราตามพี่หนุ่มพี่แท่งไปชมกันต่อเลยครับ
สถานที่นี้เรียกว่าอะไรครับ
คือสถานที่ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระโพธิสัตว์รูปหนึ่งนะครับที่ว่า
ครับ
หลวงปู่หลิวได้สร้างเอาไว้ครับ
หลวงปู่มีเชื้อสายจีนนะ
มีครับมีครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
นามสกุลท่านจะเป็นแซ่ตั้งนะครับ
อ
อ๋อครับชาวสิงคโปร์มาเลศรัทธามาก
ื ม
ครับ
เพราะว่ามีประสบการณ์
ครับ
ไปค้าขายแล้วก็พลิกชีวิต
ค้าขาย
นะครับแล้วก็เลยกลับมาศรัทธาที่นี่กันมากมายเอาละถ้ามา
ครับ
ตอน
ที่นี่ก็มากราบไหว้นะฮะ
ไปไหนกันต่อดีพี่
เดี๋ยวไปที่สถานที่วัตถุมงคลครับ
หลวงปู่รุ่นไหนที่แบบโอ้โห
ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บ
ครับ
เฮงเฮงปังปัง
ครับ
นะครับเชิญเลยครับพี่
โอ้โห พอพูดถึงวัตถุมงคลแล้วสองพิธีกรของเรานี่ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยละครับแหมและสถานที่ต่อไปเราจะพาไปที่หน้าตู้เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อหลิวที่กิตติศัพท์ลือเรื่องว่าจะมีโชคมีลาภค้าขายร่ำรวยและมีเมตตามหานิยมซึ่งล้วนได้รับประสบการณ์มาแล้วทั้งสิ้นจะมีวัตถุมงคลแบบไหนกันบ้างนะตามพี่ๆเขาไปเลยครับ
เป็นกุฏิหลังเก่าของหลวงปู่นะครับนะฮะตอนนี้ดัดแปลงมาใช้เป็นอาคารเช่าวัตถุมงคล ให้กับญาติโยมนะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่นะครับอยากจะมีวัตถุของหลวงปู่เนี่ยเก็บไว้
ท่านผู้ชมนะฮะถ้าอยากเรียกว่าเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวก็มาที่วัดได้เลย
นะบูชา ครับ
นะครับรุ่นที่ทันท่านก็ยังพอมี
พอมีแบ่งครับ
นะครับ
เมื่อกี้ถามหาแล้วถามให้ละ
ครับ
สุภาพสตรี
ฮะ
นะครับนี่ให้เป็นรุ่นสุขใจมหาเสน่ห์
หรือว่าเล็กๆอย่างเงี้ย
ขอชมหน่อยครับพี่ครับ
เนี่ยเล็กๆห้อยง่าย
นี่
อันนี้เป็นเนื้อเงิน
เออ
เนื้อเงินนะครับเหรียญนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นรูปพญาเต่าเรือน
เออ ครับ ครับ
เป็นปีหกสามครับ
หกสามนะฮะแล้วทำขึ้นมาใหม่เลย
ครับผม ครับทำขึ้นมาใหม่ครับ
นะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับนะครับ
ครับผม
ผมก็เช่าอย่างนี้เลยเห็นไหม
ครับ
นี่ช่วยทำบุญทางวัด
ฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็แฟนรายการ
คุณจะไป
ส่วนหนึ่งก็คงกระพันสโตร์
คุณจะไป อ๋อ
อ่าหลังจากนี้เราไปไหนกันต่อครับ
ไปดูสิ่งที่เราบอกว่านำเงินทั้งหมดที่ญาติโยมมาที่วัดทำบุญทำบุญแล้วเนี่ย เราจะไปสร้างพระศรี
อริยเมตไตร
ครับ
อ่าเชิญเลยครับไป
ครับผมเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมครับและสถานที่แห่งนี้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการที่ทางวัดไร่แตงทองกำลังดำเนินการก่อสร้างนั่นก็คือที่ประดิษฐานสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหญ่เออ ต้องบอกว่าอลังการจริงๆเลยนะครับและตอนนี้เราก็ให้พี่สุรชาติเล่าที่มาที่ไปให้ฟังกันเลยดีกว่าครับผม
เอาละครับก็มาถึงจุดนี้นะที่บอกนี่แค่พระพักตร์นะ
โอ้โห ครับ
พี่แท่งพระ
ใบหน้าของท่านเท่านั้นเองนะฮะ
พระศรีอริยเมตไตรที่เราเชิญทุกท่านมาร่วมบุญกันอยู่ต่อไปบริเวณตรงนี้นะฮะพี่สุรชาติบอกว่าก็จะเป็นเรียกว่าสถานที่ที่สวยงาม
ครับ
ครับ
องค์ของพระศรีอริยเมตไตรที่เราสร้างเนี่ยสูงกี่เมตรครับ
เอ่อหน้าตักกว้างประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรครับ แล้วก็สูงประมาณ สามสิบสาม เมตร
โอ้โห
โอ้โหนะฮะยิ่งใหญ่
ครับ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครปฐม
อยู่
ก็อยากจะเชิญชวน
โอกาสนี้อืม
พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ร่วมสร้าง พระศรีอริยเมตไตรกับทางวัดไร่แตงทองนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะพี่สุรชาติมากๆเลย
ครับ
ไวยาวัจกรของวัดไร่แตงทองวันนี้พาเราเยี่ยมชมหลากหลายสถานที่
ฮะ
นะอธิบายประวัติความเป็นมานะก็ต้องขอบคุณพี่สุรชาติมากเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
โอ้โหเป็นไงครับวันนี้วัดไร่แตงทอง
โอ้โหอบอุ่นน่ารักบรรยากาศดีเนี่ยมานั่งให้ดูเลยนะฮะว่าตั้งแต่เดินเข้าวัดนะฮะจนถึงเวลาเนี้ยจะออกจากวัดเนี่ย
อบอุ่นนะฮะ ครับ
นะ
ร่มรื่น
ร่มรื่นนะฮะอากาศดีตลอดทั้งวันเลยครับ
ครับ เอาละครับ รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันหมดเวลาแล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบ
ครับ
วันนี้ศักดิ์สิทธิ์และคงกระพันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ